สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ่านออกแล้วลายมือจ่าหน้าซองยอมใจคนแกะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาอย่างมากในโลกโซเชียลหลังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ไปรษณีย์ไทยวอนโซเชียลช่วยแกะลายมือบนจ่าหน้าซองโดยได้ระบุข้อความว่าพี่ไปรละร้อนใจร้อนใจใครหนอแกงกันได้จะมีใครช่วยพี่ไปรแกะลายมือนี้ได้บ้างไหมเอ่ยแปลได้หมดมีรางวัลน่ารักน่ารักให้นะครับพี่ไปรอยากจะไปส่งผู้รับสุดใจแล้วจ้าล่าสุดได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งก็ได้แกะลายมือดังกล่าวจนรู้ที่อยู่และชื่ออย่างชัดเจนงานนี้ชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ยอมใจคนแกะลายมือมีความสามารถมากจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ